โอเคครับขอซื้อก่อนครับวันนี้ก็จะเป็น Krysrain เนาะเป็นไปได้ก็เริ่มก่อนนะ เราไม่จำเป็นต้องเริ่มหลังนะ มือเนี่ยโคตรเอาจริงๆนะโคตรแย่เลยเว้ย เปลี่ยนหนึ่งแล้วกันดีไหม เปลี่ยนหนึ่งเก็บ PG ไว้แล้วกันนะ
スタンドアップ、ヴァンガード。俺のターン、ドロー。
ตัวอะไรวะอ๋อไอตัวเริ่มออฟฟิศนะ รู้เรื่องฮะทิ้งเกตหนึ่งครับบังคับทิ้งเกตหนึ่งเลยเพราะว่า ถ้าเกิดเราทิ้งอย่างอื่นมันจะไม่มีประโยชน์ครับ ก็ทิ้งตัวนี้ไปเลยแล้วกันฮะ
ライト。
skill ไอตัวไลท์ไลน์เกตหนึ่งของไคลีครับ
エネルギージェネレースキル発動。スペリオルコール。
โอเคผ่านถึงแค่นี้ฮะ
ターンエンド。
มือมันไม่มียูกะเนาะก็นิดหนึ่งนะต้นเกมนะครับ แต่ก็คิดว่าไม่ถึงกับแย่มากนะดูคิดว่ายังพอได้อยู่
ライドだよ。エネルギージェネレーターをセット。
Skill ไลท์ไลน์เกตหนึ่งครับเดี๋ยวมันจะ search โลกได้ใบหนึ่งเนาะ แล้วก็ตัวเริ่มก็เริ่มหลังจนหนึ่งออฟฟิศเริ่มหลังอันนี้ก็ดีอยู่เพราะว่ามันเป็น deck หน้ากากอยู่แล้วเนาะตอนนี้
ヴァンガードにアタック。
เข้าเลยฮะเพราะว่าเลยเราต้องใช้บาร์
ノーガード。
ドライブチェックだよ。
เกมนี้ลำบากนะเพราะว่าเราไม่มีตัวทำ wave ด้วยนะ
ダメージチェック。ヒールトリガー。
ฮิวทิกเกอร์ครับไม่มีประโยชน์ฮะนี้
パワープラス。
แต่ก็ เช็คมือหน้านี่ไม่มีปัญหาอะไรฮะ
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。
อุ้ยเก่งว่ะ โอเคครับอันนี้ก็ทิ้งไซคันจี้ครับ
ライト。
skill ตัวไซคันจี้ครับเอจีบา3ครับ จั่วหนึ่งได้ฮะ
スキル発動。
อุ้ยโคตรโหดอะมืออย่างดีเจ๋วมากอันนี้ ก็ไม่ยากเนาะอันนี้นะฮะ พอยุยกะตรงนี้ฮะ
コール。
พอยุยกะตรงนี้ตัวฮะ
コール。
คอตัวนี้ฮะ
コール。
skill ทำงานฮะ
スキル発動。
หาไปเลยก็ได้ครับไม่ต้องคิดมากนะ แต่เราได้ใช้โซอยู่แล้วนะ โอเคได้เป็นตัวนี้เนาะ ตีเลยฮะ
ヴァンガードにアタック。
8,000นะฮะ
ノーガード。ダメージチェックだよ。
ไม่มี trigger ครับเป็นออฟฟิศมาร์ฮะ
ヴァンガードにアタック。
18โจมตีที่ vanguard ครับ
ノーガードだよ。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
Critical trigger ครับ พี่ครับพลังวันนี้
クリティカルプラス。パワープラス。
まだまだこれから。ダメージチェックだよ。ヒールトリガー。
heal trigger ฮะ heal ได้ฮะ
パワープラス。ダメージチェックだよ。
ไม่ก็อุ้ย เด็กเล่นเด็กมาแล้วออฟฟิศโล่งเยอะขนาดนี้ไม่ค่อยดีนะเนี่ย
ヴァンガードにアタック。
ตีต่ออันนี้ก็28ครับก็ขอ 15,000 เนาะ
ノーガードだよ。まだまだこれから。ダメージチェックだよ。
ไม่ trigger ฮะไอตัวนี้ผมไม่คุ้นเลยว่ะ skill ยูกะครับ soul blast 1ได้ฮะ soul blast อะไรก็ได้ตัวนี้ไม่มีผลมากนะฮะ
スキル発動。ターンエンド。
俺のターン。ドロー。
มือได้อยู่แต่ไม่มีฟันเซ็ตว่ะต้องลุ้นเปิด top turn หน้าให้เจอฟันเซ็ตละถ้าเกิดมีมันจะภาพเปลี่ยนเยอะ
ライドだよ。
อะไรเป็นคีวิเซียฮะก็เดี๋ยวไปนี้เดี๋ยวมันจะพอแปะโดนแล้วมันจะแจกพลังได้เนาะตัวนี้
コール。
ไอตัวนี้ตัวแปะ marker ฮะไอที่หยิบหน้ากากขออ่านไอ้นี่หน่อยตัวนี้บอกว่า เวลาเกรด2หรือสูงกว่าครับที่มัน set order ครับเข้า order zone ครับวิ่งเข้า soul โจทย์ได้โอเค
スキル発動。
คนนี้ฮะ CB1 แปะ marker เสร็จแล้วก็มันจะดึงหน้ากากจากขึ้นมือได้ฮะ
リュージュマーカーをセット。
ไอตัว marker ก็จะปัดพลังก็ต่อเมื่อ van จะเป็นมาร์หรือกีโฟนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ยังปัดไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้มันไม่ติดมาร์อยู่แล้วตอนเจ2นะ แต่น่าจะได้ฟันเซ็ตไหมวะถ้าเกิดได้ฟันเซ็ตก็ดีนะแต่ว่าจริงๆ deck เราอะเกรด2สำคัญจริงไว้แต่ว่าเกรด1อะสำคัญไม่แพ้กันเลย ตีไหนครับ
リアガードにアタックだ。
ノーガード。
รับเลยนะกาดไปเดี๋ยวเขาก็เลี้ยว ผมไม่ให้เลี้ยวนะถ้าเกิดจะตีก็คือต้องตี van อะ ผมคิดไว้แล้วว่าเขาต้องตีทิ้งผมเลยมีตัว
ガードにアタックだ。
save ไว้มันบอกแล้ว
ノーガード。
ドライブチェックだよ。クリティカルトリガー。
ตีที่เข้าฮะใช้ได้ฮะ
クリティカルプラス。
เอาเป็นก็ดีครับผมจะได้มี2บาท
パワープラス。
ผมถ้าเกิดมีผม2บาทผมจะสามารถ จั่วการ์ด2ใบได้ใช่ไหมใช้ได้อยู่นะไม่แย่
ダメージチェック。
ไม่มี trigger ครับใส่คันจี้ครับ
ダメージチェック。
ไม่มี trigger ฮะPG กระจกเนาะ
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
จั่วใบนี้เหรอได้อยู่ นะครับก็ทิ้งใบนี้ไปเลย
ライド。
ไลท์คิดเลนฮะ skill ออกขวาครับเปิด
キル発動。
top 5ครับ เวลาโดน mermaid ride ทับครับจะหยิบเกรด2ขึ้นไปขึ้นมือได้ เก่งมากครับพี่ เอาฟอนเซ็ตขึ้นมือครับ แต่เสียดายไม่มีตัวลุกเนาะนิดนึงนิดเดียวเลยจริงๆ ก็ไม่เป็นไร ก็คอเป็นตัวนี้นะฮะ คอลัมน์เดียวกับยูกะครับ ตอนนี้บอกเราชื่อต่างสีเนาะนะครับ พอครับ
コール。
มันนี้จะชาร์จไม่ชาร์จแล้วแต่เนาะผมไม่ชาร์จละโซพอแล้วไม่ต้องทำมากขนาดนั้นนะเปลือง
キル発動。
deck ฮะ ไม่ชาร์จครับ CB จั่วได้ฮะ จั่วอะไรจั่วซันจี้เหรอ จริงๆก็มองว่าไม่แย่นะ
コール。
skill ตัวนี้ทำงานฮะ
キル発動。
ก็เดี๋ยวเราจะแผ่พลังให้มันพอๆเนาะ
パワープラス。
ทีตอนนี้บอย 10,000ฮะ เพราะว่าเดี๋ยวข้างนี้จะเบาสุด skill ตัวนี้นะครับ CB 1
キル発動。
1 2ครับ3ครับ4ครับ5ครับ ได้ทุกเทคเลยอันนี้จั่ว1ครับ ชี้คนหนึ่งบวกอีก 15,000ฮะ
パワープラス。クリティカルプラス。
ตัวคิดเลนบวกอีก1คิดที่เข้าครับแล้วก็ skill ฟันเซ็ตครับโดนชี้ก็จะชี้
キル発動。
van คืนอีก10,000
パワープラス。
ประมาณนี้เนาะตรงนี้เราไม่มีตัวลุกก็อาจจะแย่นิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เล่นได้อยู่นะตรงนี้ โอเคก็ตีเลยนะ ถ้าเกิดมีตัวลุกเราจะต้องเอาฟันเซตตีก่อนเนาะนะฮะแต่ว่าอันนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะ
ヴァンガードにアタック。
ตี vanguard ไปเลยฮะ อันนี้จะเป็น31,000ก่อนเนาะ skill บวก5,000ครับเป็น36
キル発動。
1ครับ2ครับ3ครับ4ครับ Energy Blast 3ครับจะกาดจากมือขอเกรดต่างกัน3เกรดฮะ ถ้าเกิดไม่ปา PG นะโอเคเราได้ PG เนาะ
ギル発動。
แต่ด้านนี้น่าเป็นห่วงนะเด็กเรา PG ใบเดียวเอง
完全ガード。
ドライブチェック。クリティカルト リガー。
Critical Trigger ครับ จริงๆส่งไหนก็ได้แล้วตรงนี้ ข้างนี้แล้วกันนะฮะ
クリティカルプラス。パワープラス。ドライブチェック。クリティカルトリガー。
Critical Trigger ครับ
クリティカル。
プラス。パワープラス。
อันนี้คือทีที่มานะผมรู้สึกว่า deck เนี้ยมันดีกว่าผมมากหลังๆนะ ไม่เหมือนไอ deck บาง deck นะ แต่ deck นั้นก็จริงๆพยายามเล่นบ่อยแต่ว่ามันเช็คไม่ออกจริงไว้ยอมละ
ヴァンガードにアタック。
33ตี vanguard ครับ โอเค อันนี้น่าจะไอหนูเทาเนาะ ก็รีมูฟไลน์มันจะปรับชิลอีก15เนาะ ก็การ30,000แต่ยังขาด 5,000อยู่ดี
キル
แต่เขาน่าจะเซตได้อยู่ ขออีก5,000ครับ
ガードだ。
ตรงนี้เราจะไม่งัดตัวนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแกงัดตัวนี้ไว้เล่น turn หน้าดีกว่า turn หน้าเราไม่มีเพอร์ได้หรือ
ヴァンガードにアタック。
43,000ตี vanguard ครับ skill ฟันเซตฮะ
キル発動。
1ครับ2ครับ3ครับ4ครับ5ใบนะ
パワープラス。
บวก5,000ครับ
ノーガード。まだまだこれから。ダメージチェックだよ。
ไม่โอ้โหออฟฟิศมาร์ทล่วงเยอะไปปะ3ใบแล้วป่ะถ้าผมจำไม่ผิดโอเคครับ
ダメージチェック。
skill ใครก่อนก็ได้นะนี้ไม่มีผลอะไรมากเพราะว่า skill ฟันเซตเนี่ยมันแสดงผลตั้งแต่ตอนเลือดเสร็จแล้วเนาะ skill ยูกะก่อนก็ได้ครับ
キル発動。
skill ฟันเซตต่อฮะ
キル発動。
งัดชี้หมื่นครับ
ターンエンド。
俺のターン。ドロー。オルフィストにライド。
โอเคครับ ride เป็นออฟฟิศรีจิตฮะจริงๆเพลงในชั้นเทาผมว่าโอเคนะแต่เพลงในชั้นผมมันดิไม่ไหวจริงแต่ถ้าเกิดเราหยิบได้ตัวทำ wave อะ
キル発動。
เราไม่มี persona ไม่เป็นไรนะเว้ยจริงๆแล้วแต่ persona ก็ไม่ดีไหวไง
ペリオルコール。コール。スキル発動。
ตัวนี้บอกว่าลงเรียครับ ถ้าเกิดเรามี Vanguard ติดออฟฟิศ CB1 ครับ search deck 1ใบ ที่เป็นโลกแล้วสั่งโม่ครับ แล้วก็เวลามันถูก retire จะ rear guard ด้วยวิธีไหนก็ได้ลงทับหรืออะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิด Vanguard เราเป็นออฟฟิศมาครับ สามารถ call token ได้
世界は
โอเค อันนี้ลากโลกเนาะ
アビサスキル発動。
โอเค ก็โจทย์หนึ่งเนาะ จากโลกเขานะฮะ
コール。
ตอนแรกจะอยากหามาให้เจอครับ เพราะว่าตอนเนี้ย
スキル発動。
ออฟฟิศอะโลกไป3ใบแล้วผมจำไม่ผิด น่าจะ3อยู่ในแดม2ด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เจอแล้ว
オルフィストにライド。
โฆษณาครับ
ペルソナライド。
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะล่วง3อะผมกดใบแรกน่าจะง่ายกว่าเนาะ3ใบฮะ อันนี้ใบสุดท้ายนะที่ไลฟ์ออกมาเนี่ย
ヴァンガードにアタックだよ。
35,000ฮะ มือเรามันไม่มีฟอนต์ด้วยเนาะ ค่าหนูเท่าไหร่วะ 33 พอๆกันน่ะ รับทีหนึ่งฮะ
ノーガード。ダメージチェック。
ไม่เป็น trigger ครับ เป็น front set ฮะ
ヴァンガードにアタックだよ。
รับเหมือนเดิมอีกรอบแล้วกัน
ノーガード。ダメージチェック。ヒールト リガー。
ฮิล trigger ครับ บวกพลังฮะถึงจะฮิวไม่ได้แต่ก็ยังดีฮะ
ヴァンガードにアタックだよ。潔く捨て、弱く不安定な世界を。
skill ของออฟฟิศโยนโลกฮะ น่าจะโยนคู่ฮะ แล้วก็มันจะลากเราได้เนาะ ตามที่โยนไปก็โยน2ก็ลากได้2 ตัวฮะ
ペリオルコール。
แล้วก็ไอตัวนี้ลงหลุมครับ มันจะลากอีกตัวหนึ่งได้ ก็คือจะสร้างเลนอีกเลนได้
ペリオルコール。
38,000ฮะ
ガード。
ドライブチェック。
PG ฮะ
ドライブチェック。
โลก ไอมันเรียกว่าอะไรนะสุสาน
ドライブチェック。
อ้าวไม่มีเลย3ใบนะ
ヴァンガードにアタック。
แต่กันจี้ครับ skill ทำงาน
キル発動。
จั่วหนึ่งแล้วเป็นอะไร
ガード。
จริงๆถ้าเกิดจั่วเป็น Persona แต่ขอบคุณมากนะแต่จริงๆไม่มีก็ไม่เป็นไร
ヴァンガードにアタック。
อันนี้เท่าไหร่เอ่ย40,000เนาะ45ดิ38ให้หมื่นให้30,000ไปเลยฮะ
ガード。
ターン。
俺のターン、
เรื่องของเราฮะ
ドロー。
อุ้ยเก่งมากพี่ Persona ครับ
ペルソナライド。
ไหนตัวทำเวฟกูวะหายไปเลยเนี่ย โอเคคอเป็นฟันเซ็ตครับ ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ skill กะ
キル発動。
มีคนลงคอลัมน์เดียวกับเขาแล้วก็ฝ่ายข้ามเป็นเกรด3ขึ้นไปเนาะตัดอีก5,000
タワープラス。
ประมาณนั้นเนาะ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะเทอนี้นะครับก็ skill คิดเลนได้เลยครับ CB 1
キル発動。
1ครับ2ครับ3ครับ4ครับ5ใบฮะ ได้ทุกเทคเลยนะฮะจั่ว1ครับปัดคนนี้ 15,000ฮะ
タワープラス。
ไอตัวทำเวฟมาแล้วแต่ช้าไปนิดนึง
クリティカルプラス。
skill ฟันเซ็ตครับเวลาโดดชี้โดยเทคแอคคีเลนครับมันจะปัดคีเลนคืน
キル発動。タワープラス。
อีก 10,000นะ อันนี้เอาสุดเลยครับ
コール。
พอตรงนี้ฮะ skill ทำงานครับ CB1
キル発動。
บวกฐานะอีก5,000ครับ ยังไม่หมดฮะ
コール。
skill คนนี้ทำงานครับ
キル発動。タワープラス。
พี่คิดเลนอีก10,000 ฮะ ตีเลยฮะ
ヴァンガードにアタック。
28,000ครับ skill ไอตัวเกรด2ทำงานครับเวลาตีถ้าเกิดมีการ์ดชื่อเดียวกับตัว
キル発動。
vanguard ไดโซครับปัดอีก5,000
タワープラス。
ガードだよ。
ヴァンガードにアタック。
ตีต่ออันนี้ 53,000 vanguard ครับ แล้วก็อีก5,000จากฟันเซตเป็น58
スキル発動。
จริงๆตรงนี้ไม่ต้องชี้เยอะ ที่3ก็ได้ เพราะยังไงชี้เลนก็ยกหมดแล้วผมไม่กะใช้ยูกะเท่านี้อยู่แล้ว
パワープラス。
スキル発動。完全ガードだよ。
โอเค ต่อมาที่เลนตีครับ ไอ้นี่ไม่ต้องกดนะ ไม่ต้องกด ไม่ต้องกด
ヴァンガードにアタック。
ตีต่ออันนี้ skill ตัวนี้ทำงานครับ
スキル発動。
ที่บอก4ตัวครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะต้องขอ PG นะ ถ้าเกิดมาให้ PG ก็ขอ4 gauge นะฮะ ไม่3 gauge 3 gauge โอเคได้ PG เนาะ
スキル発動。完全ガード。
ドライブチェック。フロントトリガー。
ฟอนนิเกอร์ครับ
パワープラス。ドライブチェック。ヒールトリガー。
ฮิวทิเกอร์ครับ พลังให้ vanguard อย่างเดียวครับ
パワープラス。
ดีวายสกิลครับ งัดหมดบอร์ดครับ
ディバインスキル発動。
ลงตัวอะไรก็ได้จริงๆ จริง ลงตัวอะไรก็ได้ แต่จริงๆก็มีไซเคิลจี้มันก็จะดีหน่อยเนาะ แต่ตัวนี้เราไม่มีเนาะ คออะไรไปก็ได้ฮะ
スペイアルコール。パワープラス。
ตัวนี้ถ้าเกิดมีบาร์อีกบาร์นึงก็เอามาโจทย์ได้เนาะ
クリティカルプラス。
อันนี้แล้วแต่ จะชาร์จไม่ชาร์จก็ได้นะตัวนี้
キル発動。
ไม่ชาร์จแล้วกันฮะ
ヴァンガードにアタック。
คงมันแบน2ทีครับ บวก5,000ครับ
キル発動。パワープラス。
ノーガードだよ。やられた。ダメージチェック。
俺の勝ちだ。
โอเค คิดเล่น patch ใหม่ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดู list ที่ผมจัดกันมาในคลิปนี้กันดีกว่า แล้วพอเดี๋ยวผมจะแนะนำการ์ดใบหนึ่งที่ผมไม่ได้ใส่ list นี้ แต่ว่าไอช่วงที่ผมเล่นอยู่มันใส่ได้นะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่าไอตัวนั้นกับไอตัวมันเรียกว่าอะไรนะ อบดาวใบนี้ว่ามันต่างกันยังไงเนาะตรงนี้โอเคงั้น warp ไปที่ list ของผมกันเลยฮะ โอเคครับขอสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็จะเป็น Krysrain เนาะ patch บล็อก4ฮะค่อนข้างเก่งเลยนะ0ครับเริ่มหลังจั่ว1ครับ1ครับ ลง van ชุบเกรด1หรือต่ำกว่าจะหลงขึ้นมาได้แล้วก็ลง rear เนาะ มันจะปัด2,000ทำไมเราถึงยังเลือกใช้ตัวนี้อยู่เพราะว่าตัว sup ใบใหม่ของ Krysrain เนี่ยมันเป็นเกรด1แล้วตัวเกรด1 deck มันหลายๆตัวเราต้องใช้มันเก่งมากด้วยเนาะก็คิดว่า เกรด2สำคัญก็จริงฮะแต่ว่าเกรด1ก็สำคัญไม่แพ้กันเนาะก็เลยเลือกเป็นตัวนี้นะฮะแต่จริงๆจะใช้ไล่ๆเซตหน้าหาเกรด2ก็ได้เนาะ คือจริงๆมันหาได้ทั้งเกรด2ทั้ง persona เลยเนาะประมาณนั้นต่อมาเนาะก็ใบนี้โดนเผ่า mermaid ไรทับหรือเผ่าเงือกนั่นเลยนะเปิด top 5ครับเลือกเกรด2หรือสูงกว่า1ใบ นะครับจากนั้นก็คือเอาขึ้นมือเนาะแต่ต้องเป็น unit เท่านั้นเนาะ แล้วก็ Krysrain นะ CB1 ครับเลือกบอร์ดเรากี่ตัวก็ได้ฮะ ถ้าเกิดเลือก4ทำ2 text ถ้าเกิดเลือก5เนี่ยทำทุก text เลย text แรกครับจั่ว1แล้วก็ Energy Charge 3 text 2ชี้คนหนึ่งปัด 15,000 เทค3ตัวเองบวกคิ DY ครับจบไปเท่านี้ครับที่ว่ามันตีเกรด3หรือสูงกว่าครับ งัดบอร์ดทั้งหมดครับขึ้นมือนะครับ แล้วก็เริ่มมือ1ใบ call ลงมา เพิ่มหรือลดพลังไปนั้นครับ ให้เท่ากับตัวมันแล้วคีเท่าตัว Krysrain ด้วยสมมติ Krysrain มี2คีก็คือตัวลงมาก็จะมี2คีแล้วก็พลังเท่ามันเลยเนาะ ต่อมาครับ ถ้าสมมติเราถามว่าถ้าเกิดเราสมมติ van ผมยืนสัก33,000แล้วกันนะ แล้ว turn นี้ผมกดตัว cycle persona ไปนะฮะ ไอตัวที่ลงมามันจะเป็น33หรือเป็น38คำตอบก็คือ33เพราะว่าที่ผมเคยไปถามจัดมาเขาบอกว่า ไอตอนที่ unit มันถึงพื้นอ่ะมันจะปรับจาก text con ก่อนแล้วก็ปรับต่อจาก Krysrain มันเลยทำให้พลังมันเป็นได้แค่เท่า Krysrain เนาะ ก็ประมาณนั้นเนาะแต่ว่าไอพวก text auto ที่แบบตอนตีบวกพลังเนี้ยมันทำงานได้อยู่เนาะ ประมาณนั้นนะฮะ ต่อมาก็เป็นสกจี้เนาะก็ ลง guardian จากมือหรือถูกทิ้งเป็นค่า cost ride deck ครับ CB1 หรือ NG Bar 3จั่ว1ได้ครับแล้วก็ ลง rear turn persona CB1 ครับหรือ NG Bar 3เหมือนกัน เลือก unit ตัวปัด 5,000 ถ้าเกิดที่เลือกเนี่ยเป็น rear guard จบ turn ไว้ขึ้นมือ นะครับต่อมาก็เป็นตัวเทพของ deck มันฟันเซตครับ เวลาโดนชี้เพิ่มพลังจากเทคคิดเลนครับ ก็มันจะปัด van คืน 10,000เนาะแล้วก็เวลาตีเลือกบอร์ดกี่ตัวก็ได้ถ้าเกิดเลือก3ปัด 5,000 เลือก4ตอนจบ turn เนี่ยเราจะหยิบบอร์ด1ใบครับขึ้นมือได้ ต่อมาตัวนี้ลง rear สามารถชาร์จ1 CB1 จั่วได้ครับแล้วก็เวลาตีเกรด3มันสูงกว่าแล้วเกิดใน soul เนี่ยมีชื่อเดียวกับ van ปัด 5,000 โอเคเดี๋ยว ผมจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งที่มันคล้ายๆตัวนี้ทำหน้าที่คล้ายๆตัวนี้เลยแต่ soul charge ไม่ได้ด้วยเนาะแต่เดี๋ยวเราพูดถึงตรงนี้ให้เรียบร้อยกันก่อนเนาะ ต่อมาครับเป็นวัชบักเนาะถูกทิ้งจากมือครับในช่วง ride phase เนาะ soul blast 1ครับวิ่งกลับได้กองครับจั่ว1ได้แล้วก็ลง rear turn persona CB1 ครับให้ text van คือแถวหน้าปัด5,000ทั้ง turn ครับ PG ครับมือหนึ่งใบต่ำกว่าไม่ต้องทิ้งมือฮะ ตัวนี้ครับลงมา ชี้เพื่อนคนอื่นครับบวกหมื่นได้ นะครับต่อมาก็ยูกะเนาะ เวลามีคนลงคอลัมน์เดียวกับยูกะแล้วฝ่ายข้ามไปเกรด3ขึ้นไปครับปัด5,000แล้วก็ ตอนจบ battle ครับที่มันบวกให้ rear guard เนาะ soul blast 1ครับ งัด rear guard ไปนั้นขึ้นมือได้ ต่อมาตัวนี้ครับเวลา boost แล้ว van ติด crit rate มันจะปัด5,000เนาะแล้วก็เวลา boost ให้เกรด3หรือสูงกว่าติด crit rate เนาะ เราสามารถเลือกบอก4ตัวถ้าเกิดทั้งหมดที่เรือนเนี่ยชื่อต่างกัน Energy Blast 3ครับ เวลาฝ่ายข้ามครับจะกัดจากมือถ้าเกิดไม่ call PG ครับต้อง call เกรดต่างกัน3เกรด ต่อมาตัวนี้ก็ van เป็นเกรด3 crit rate บวก5,000แล้วก็บวก shield 5,000เนาะ ประมาณนั้นต่อมาตัวใหม่ครับตัวนี้บอกว่า เวลาเกรด3หรือสูงกว่าครับที่ติด crit rate เนาะตีนะฮะ Energy Blast 3ครับเว้นตัวเองเข้า soul ครับ จั่วหนึ่งครับเลือก rear guard ครับที่ไม่ถูกลุกโดยเอฟเฟกต์ใน turn นี้เนาะ แล้ว van เราเป็นเกรด3สูงกว่าที่ crit rate เนาะสามารถสั่งลุกได้ก็คือไอตัวนี้มันจะไว้ใช้ turn ที่ไม่ใช่ turn DY เพราะ turn DY มันกดลุกไปยังไง crit rate ก็ยกบนบอร์ดมันไม่มีประโยชน์เนาะตรงนี้ ประมาณนั้นนะก็ออกจริงๆเริ่มก่อนค่อนข้างเก่งนะตัวนี้ critical 8ครับ heal 4แล้วก็ front 3เนาะไปข้ามไปเกรด3หรือมากกว่าครับ shield บวก5,000ครับแล้วก็เป็น over trigger เนาะใช้เป็นนี้อยู่แล้วเนาะ เลือกดอกหนึ่งใบเอาขึ้นมือแล้วก็เลือกคนหนึ่งบวกคีย์ได้ครับ โอเคครับมาที่ใบสุดท้ายนะก็คือกระจกเนาะก็ถ้าฝั่งข้ามเนี่ยมีที่บันไดครับไม่ต้องทิ้งมือหนึ่งไปมันเข้าคอ PG เนาะ แต่ van เราต้องไม่เกินเกรด3ใช้ไม่เสร็จก็ move ออกจากเกมนะฮะสำหรับกระจกเนาะ โอเคก็เดี๋ยวเราพาไปดูใบที่ผมบอกกันดีกว่าเนาะ มันคือใบนี้ครับ มันอยู่ ผมว่าเราพิมพ์เกรด2หน้าจะง่ายผมจำสัญลักษณ์บล็อกไม่ได้นะ ใช่ผมจำสัญลักษณ์บล็อกไม่ได้นะ โอเคมันคือของ powerful เนาะ ของ powerful ครับ ของ powerful เนาะก็ตัวเกรด2ตัวไหนวะตัวนี้ แต่ตัวนี้แหละ ตัวนี้บอกว่าลงมา soul blast 1ครับไม่ใช่ลงมาสิ text X เลย soul blast 1ให้มันบวก5,000ครับจนกว่าจะจบ turn เนาะ แล้วก็ เวลาตี ถ้าเกิด soul เราเนี่ย ไม่มีการ์ดหรือ powerful นั่นแหละ CB 1นะครับแล้วก็ NG bar 3ครับ สามารถจั่ว1แล้วมันปัดหมื่นได้คือตัวนี้มันจะดีกว่าอบดาวตรงไหนรู้ไหมคือตัวนี้มันจะตีแรงกว่าเว้ย ทำหน้าที่จั่วได้เหมือนกันแต่มันเติม soul ไม่ได้นะแต่ deck มันมีตัวเติม soul อยู่แล้วคือไอตัวเกรด1ตัวนี้นะครับจริงๆก็จะสามารถลองใช้ในใบนี้ได้เนาะ ประมาณจริงๆผมก็เคยลองอยู่แต่จริงๆผมค่อนข้างชอบตัวนี้มากกว่าแค่นั้นเองเนาะ ประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าต้นเกมถ้าเกิดเราทำ soul โล่งไม่ได้มันก็จะจั่วไม่ได้นะตัวนี้ ก็ประมาณนั้นฮะแต่ว่าไอตัวนี้มันจั่วเลยผมคิดว่าตัวนี้มันง่ายกว่าก็เลยใช้ตัวนี้เนาะก็ถ้าเกิดใครอยากได้ตีแรงแล้วก็จั่วด้วยก็แนะนำเป็นตัวนี้ก็ได้นะลองดูนะฮะ ก็คิดเล่นคลิปนี้ผมคิดว่าก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับ patch box 4นะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ